เนี่ยแบบเบอร์
อันนี้เขาเรียกว่าจักตอกนะครับ จักตอกที่จะทำบั้งไฟเหรอ
ครับ
บั้งไฟพลุ
รัวไม่มีบั้งไฟรัวไม่มีหรอก
บั้งพลุบั้งพลุนะครับ บุญกฐิน
บั้งไฟหนวด
อันนี้ความร่วมมือของ พี่น้องนะครับ ที่เวลามีบุญกฐินเราก็จะทำเป็นบั้งไฟพลุนะครับ อันนี้อุปกรณ์
หนวด
บั้งไฟหนวด หัวหน้าแล้วหัวหน้าเนี่ยเนี่ยหัวหน้า เนี่ยเจ้าฉบับ
อะไรคนไทยหัวหน้า
ดูมึงอย่าทูบบอกเด้ยี่ตาบุรตาบุยีพ่อยี่ตู้
เด้ไทยดวนมอดแม่ไปกุยเท่าลูกไอ้นวมรัวไปมอกันเนี่ยน้องแม่ ไปกุยเท่าลูกไอ้ไง ไปบังไฟโบราณบังไฟรัวนะ เนาะผู้ช่วย เนี่ยน้องเยียกันจี้ เนี่ยบันทึกดูออนโนก่อนเจ้าลูตีโนเพอนะไปโอ้กุยเท่าลูกไอ้โน กุยเท่าลูกไอ้โนวัวนะเองบ่นะไป แกกะจีนะไปมอกะจีนะกะเยียดูภาษาเซมนะไปนะ
ดินประสิว
ดินประสิวเนี่ยดินประสิว
เด็กใหม่วัยรุ่นกันจะตับเด็กจีตับมาตัวเอง
ยังไม่ได้ใส่มาดเด้บัดนี้
มาไม่ต้องวัวตัวเข้าไป
เดี๋ยวออนนะเก้เดี๋ยวผมถึงแซงนึงไม่แซงนึงเพจพอไปออนมอกอนเจ้านะพื้นแม่ไง
กันปีซอยเลยนุก็
นาวเราก็เจ้าฉบับเด้
แล้วกันเท่าบนลบบ้านโอ้บ้านโอ้ เราฟังแค่
จนดัว
ลูกมันลืมไป
ลืมไป
ลูกเยี่ยม
เดี๋ยวไป
เลี้ยวนะแต่ช่วยลูกเยี่ยมไป ปากแกสนอไป
สนอไป
วันสนอไป นี่ก็จะเว้นขนมเพลสู้
สาสวยมาให้เนาะ ก็ถ่ายมัดม่วงไงเลยเนี่ย ก็ถ่ายมัดม่วงเอ้ย ถ่ายหัวหน้าเองเอ้ย
แกนต้นฉบับ
กุยนต้นฉบับแน่ เอ้ย กุยเก้เด้แน่ กุยเก้เด้ กุยที่โนต้นฉบับ กระจองบุดอก กระจองไปปุบุดอกก็กูที่เน่าเด้
ไม้มันก็หางเครื่อง
ตัวประกอบเนี่ย น้องก็เยียไปเว้นกระไซเนาะ
เว้น โอเค
สนอมไปปุ ขมัน ขมัน นอนเกิดความกลมเกลียวนะ
ในหมู่คณะ
ให้เป็นความกลมเกลียวเนาะ เอาผ่าไม้ไผ่เล็กๆ บางๆ แล้วก็มาตากให้แห้ง แล้วก็ม้วนให้มันเป็นเส้นเดียวกัน หมายถึงความสามัคคีในบุญกฐินเนาะ
ครับ
เนี่ยเป็นความหมายของ
เส้นได้ผ่ามารวมกัน
นกเยียไปเอานกเป็นเส้น เป็นความกลมเกลียว เป็นความสมัครสมาน เป็นความมั่นคงเนาะ เนี่ยคือ
ไก่เติน
โอ้ บันถึงวัวไก่เตินมีดวง
วัวดวงดาตะไงโนสเล
โนสเล โนขยอบ โนแบลง นกเยียไปลืมไป สาสวยมาให้นกเยียไปลืมเนาะ ลืมไปเลย
พอแล้ว
โมโนไอ้ไซเตินแล้วเอาปัญญาอันนนตังวะเนี่ย <laughs> ได้ไปหน่อย
ที่พวกมันตรงกับดอกกำลังทางเราเรียกกี่เลย
เดียวแล้วมาก็ดัว น้องก็ดัวมาโมไก่
เลยน้องจองบุดอกเนาะ
น้องเดียว
<laughs> ไปเยอะ
ตามเอิ้น
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใจ ใจ ยัง เอ้ย
ใจเย็น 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 ยก ยก
เดี๋ยวจี้กู โอ้ย ใจเย็น
เนี่ย
โอ้ มาแล้วก็เดียสปอนเซอร์เขาเนาะ
เดี๋ยวนี้ให้เอง
แม่บิด
ฮะ บิด บิดดีแน่ปะ
วันนั้นไปถ่ายรูปมัน
โจลโนน
เฮ้ย ยองมาถ่ายรูปด้วยแล้วนั่น
ว้าว ดิเนาะ ไอ้ดวนก่อนเจ้าดูแม่เนี่ย ดวนก่อนเจ้าให้เสียงกัน
เดิน สัตว์เลยนี่สิเด้ สัตว์คน
เดิน เดิน
ก่อนเจ้านะบุญแม่ด้วย ลุไปอื้อกุยลุตีนะวัวด้วยนี่ บันกุยเฒ่า
นี่คือกุยเฒ่าหน่อยเต้เจ้าเนาะ แล้วไปใส่ซ้ำไง
เขียนเรืออาจารย์
มานี่เนาะ ต้องลีนด้วยจิ้มไหม
มา
แตกไหมไอ้
วัดลีน
ที่นะ ในเซได้สกายเลย
ใส่ยินไหนจอน
ใส่จนต่อขีดเนาะครับ เอาไปเนาะ เกิดประทัดเนาะกูนะ
วัดไม่หนึ่งตัวไหม
ครับ ไฟผุสูตรอาจิงนะ
ไว้สูตรเล็ก
บ่
โอ้ย วันนี้รอช่อง 7 วัดที่กรม รอช่อง 7 ให้เราวัด
ตอนแล้ว
วัดไหม เนี่ย วัดเล็ก
เป๊ะเลย
ถือเตือนอยู่
ครับ
แอนจิก แอนจิก แอนจิก
ขั้นตอน ตอนนี้ใส่กะจีเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใส่กะจีเรียบร้อย ใส่ทื่นหนึ่งกระเดิบแล้วเนาะ ตัวได้สกาย
ใส่ทื่นหนึ่งกระเดิบเรียบร้อย
แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ขนุน
ตอนนี้ขั้นตอนใส่ขนุน ไอ้ขนุนใส่แอนวัววัวหลอดไง จะตวงละห้อง
ตัวละห้องครับผม
โอ้ จะตวงละห้อง
ห้องเนี่ย ที่ขวาห้องเนี่ย
ใส่ขนุนจี จะตวงละห้องวัวหลอดได้เนี่ย ไฟผุ
แอตะไปถมเนาะ
แต่ตอนนี้ใส่ขนุนแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ ขนุนอย่างถึงเนี่ย
เพื่อความตื่นเต้น ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเนาะ จ้องดุนๆ
จ้อง จัดนี่ ยัดลงไป
โน่นเนี่ยเนาะ จัดเส้นในจ้อง
แรงบืนเนี่ย
แต่สกายแบงเอาวัวทืดบ่
ครับ เลยด้วยต่ออัด
รอให้เลย
แต่สกายวัวทืดอัดหมดทีครับ ตอนนี้เปียวใส่แตะสกายเรียบร้อยแล้วครับ เปียว
มุดเล่งจ้องจ้องจีน
จ้องดวงมีนะบ่
จ้อง
จ้องมีนะ
จ้องในหนองกาแซงแล้ว
ไอ้กุยจ้องกูเองครับ เดี๋ยวมีนเรียบร้อยยังกระติกบุญจ้อง
ไว้บ่ได้ ไว้บ่ได้แหน่
จ้องแล้วครับ ปลอด
โอ้ ฝากจีเอสตัวมึง
เออ แบบนี้มึง
ไป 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 ไป
โอ้ สภาพเกลี้ยแล้วครับ เนี่ย ผลงานสุดยอดเลยครับ โอ้โห เนี่ย ต่อหิมัดเลย ต่อหิมัดเลยตอนนี้
มาเนาะ เราเทินราก็ครับ
ว่า
ครับ